สวัสดีค่ะ อะไรไม่ดีหนังดี comeback แล้วค่ะ EP นี้พวกเราได้รับโอกาสพิเศษค่ะ ได้สัมภาษณ์ผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์นะคะ จากเรื่อง Postman ไปรษณีย์4โลก อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาทำหนังเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ
ก็คือโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 2021 นะคะ ช่วงโควิด เราในฐานะผู้ผลิตภาพยนตร์ เราก็ไม่ได้ปล่อยโอกาสให้มันเสียเปล่าไป เราก็เลยคิดว่าเราจะทำโครงการแคมเปญที่จะหาไอเดียดีๆ จากประชาชนหรือว่านักเรียนนักศึกษาค่ะ เราก็เลยทำแคมเปญ Major Writer Contest ขึ้นมานะคะ ก็คือภายใต้คอนเซปต์ง่ายๆเลย ก็คือส่งพล็อตไอเดียเข้ามาให้เรา 2-3 หน้า A4 นะคะ แล้วก็ โดยภายใต้คอนเซปต์ว่าคุณเขียนเราสร้าง แล้วเราก็มี mission commitment ว่าเราจะต้องพาให้มันไปจนถึงเป็นภาพยนตร์ให้ได้นะคะ จะบอกว่าคนไทยมีจำนวนไม่น้อยเลยที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ในการเล่าเรื่อง ซึ่ง ไม่ซ้ำแบบเลยอะค่ะ จนกระทั่งมาเข้าสู่รอบลึกๆเนี่ยจาก1,000เรื่องมาสู่ 100 เรื่องจน 10 เรื่องสุดท้าย เราก็ได้ไอเดียเกี่ยวกับบุรุษไปรษณีย์เข้ามา
คือตอนแรกครับผมรู้สึกว่าตอนที่พี่นกเอาบทต่างๆที่ชนะเลิศเข้าประกวดเข้ามาให้ดูผมรู้สึกว่า เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับไปรษณีย์ของน้องคนหนึ่งที่เขาส่งประกวดแล้วเขาได้อันดับหนึ่งอ่ะมันมีสารตั้งต้นที่ดีว่า เฮ้ย ไปรษณีย์อ่ะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะแต่ว่า ทุกวันนี้เรามันใกล้จนเราลืมไปแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ใกล้ตัวเรามากทุกคนผมว่าทุกคนตอนนี้ไม่ว่าจะแก๊ปหรือจะเป็นพัสดุอะไรต่างๆทุกคนคุ้นชินมากทุกคนต้องแบบ ทุกเช้าต้องมีคนมากดกริ่งเคาะประตูส่งของให้เราอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออว่ะ มันมีสิ่งที่น่าเล่าอยู่เหมือนกันแฮะอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ทำไงให้ไอสารตั้งต้นเนี้ยพอออกมาแล้วเราเอามาขยำให้มัน รู้สึกอยากให้มันว้าวขึ้นนะครับก็เลยลองคิดดูว่าเออจริงๆแล้วอะ ไปรษณีย์มันมีมานานมากอะตั้งแต่แบบสมัยแบบ เก่าก่อนมากเลยพอ Google ย้อนไปมันแบบเออมันมีหลายยุคหลายสมัยมากเลยถ้างั้นถ้าเกิดเราเอาไปรษณีย์มาตีความ ว่าคนเรามันส่งอะไรให้กันบ้างอะมันน่าจะสนุกดีสำหรับคนดูครับ
เสริมตุ๋ยนิดนึงอะค่ะ คือจริงๆแล้วอะคงไอเดียพล็อตที่น้องๆส่งเข้ามา คนที่ส่งเรื่องเข้ามาแล้วชนะได้ที่หนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้เป็นนักเขียนบทค่ะ เขาไม่ได้เป็น คนที่ทำในสายบันเทิงอาชีพภาพยนตร์หรือว่าเขียนนิยายอะไรเลย เป็นแค่คนทำงานบริษัทที่มีความฝัน แล้วก็มีความสามารถในการเล่าเรื่องลงบนกระดาษเหมือนเขียนเรียงความค่ะ แต่ในบริบทที่เขาเขียนมาเนี่ยมันทำให้เรา inspire เราแล้วก็ทำให้ตุ๋ยก็ชอบเรื่องแล้วกรรมการก็เลย pick up ให้มาเป็น story ที่เราควรจะเอาไปพัฒนาสร้างเป็นภาพยนตร์ได้ โดยจริงๆแล้ว message มันก็คือการสื่อสารของมนุษย์สู่มนุษย์ ซึ่งเกิดมาตั้งแต่โลกใบนี้มันกำเนิดขึ้นมาแล้วอะตั้งแต่คนยังไม่ใช้ภาษาพูด แต่มีการสื่อสารในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วตุ๋ยก็เอามารังสรรค์ให้มันเป็นบทเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกในแต่ละยุคที่ผ่านกาลเวลาเหมือน multiverse
จดหมายนี่กูเขียนถึงไอ้ไกลกูเชื่อว่ามันจะยกกองกำลังมาช่วยเราที่นี่เป็นแน่แท้
มึงเป็นใคร
บุรุษไปรษณีย์
ดูคลิปจบแล้วอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปไปไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวหนังดี .com ค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดข่าวมันๆ โดนๆ จากโลกภาพยนตร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ มีทั้งเว็บไซต์ Facebook YouTube Instagram และ X Nangdeedotcom นั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะ